ทุกคนทุกคนดูนี่สิเขาเอาลูกอมไปร่นไฟ แล้วเขาเอาหลอดมาเป่าจากนั้นเป็นลูกโป่งเฮ้ยทุกคนมันเป็นไปได้ยังไง อย่างนี้ก็ต้องลองกันแล้วค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วไปลองกัน แกะลูกอมไปใส่ช้อนกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลูกอมไปลนกับไฟกันเลยนะคะ ละลายสักทีค่ะทุกคนนานมาก และนี่ก็คือลูกอมที่เราลนไฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันว่ามันจะเป่าได้หรือเปล่า ไปเป่ากันเลยค่ะ ว้าวทุกคนมันเป่าได้จริง ๆ ด้วย เฮ้ยทุกคนเจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ เล่นสนุกมากๆเลย น้องๆ ลองนำไปเล่นกันดูนะคะ แต่ต้องมีผู้ปกครองแนะนำด้วยนะ การทดลองครั้งนี้แจ๋วสุดๆไปเลยค่ะ ช้อนไหม้ดำปี้เลยค่ะทุกคน และนี่คือเบื้องหลังแห่งความสำเร็จของคลิปลูกอมกลายเป็นลูกโป่งเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนจุดเทียนครั้งแรกนะคะ ควันไม้ขีดก็เข้าจมูกเต็มๆเลยค่ะทุกคนอื้อหือเหม็นมาก และนี่ก็คือการจุดเทียนครั้งที่สองเอ้าทุกคนลมมาเทียนดับอีกแล้ว งั้นเราต้องเปลี่ยนสถานที่ไปลนลูกอมต่อเลย หน้าเสียๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน น้ำตาเทียนหยดใส่มือค่ะทุกคนแสบมาก งั้นเดี๋ยวลองเอาไปจุดใส่ก้นแก้วกัน ลองตั้งดูซิว่ามันจะได้ไหมลุ้นกันค่ะทุกคน เอ้าทุกคนมันไม่อยู่ค่ะ ถ้าจะเอาใส่แก้วแบบนี้ก็คงไม่ได้ เดี๋ยวมันละลาย งั้นเราไปตัดแก้วกันค่ะนำเทียนใส่ลงไปในแก้วเลย ไปลนลูกอมต่อกันเลย ได้แล้วไปเป่ากัน อุ้ยทุกคนร้อนร้อนร้อนลืมไปว่าไปลนไฟมา และนี่ก็คือการทดลองครั้งที่หนึ่งของพี่นะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือแบบนี้ค่ะทุกคน ลูกอมมันไม่ละลายพอ มันก็เลยเป่าไม่ได้ค่ะทุกคน งั้นเราไปลนลูกอมต่อกันดีกว่าค่ะ นี่ก็งงเหมือนกันทำไมไม่ตั้งเทียนที่โต๊ะตั้งแต่แรกนะ ลูกอมละลายหมดแล้วไปลองกัน และนี่คือการทดลองครั้งที่สอง ว้าวสำเร็จแล้วค่ะทุกคน มันกลายเป็นลูกโป่งได้จริง ๆ ด้วย การทดลองครั้งนี้ใช้เวลานานมาก